ซุปหน่อไม้ เออ จะกินได้บ่ได้ละปลาแดกนี่กินอย่างเดียวละ อืม ให้ชีวิตมันมีปลาแดก เผื่อจะมีพลัง คำใหญ่ๆ โอ้ยชื่นใจได้กินหลายมื้อแล้ว ซุปหน่อไม้ อืม ผักแก้มผักแก้ม อืม แซ่บ อืม แซ่บหลาย มาเด้อจ้า ซุปหน่อไม้ อื้อหือ